ชาบูไหนมาดูสิ ทำไมหัวแหว่งอ่ะไหนไหนขอดูหัวแหว่งไหนหัวแหว่งไปกัดกับใครมาเนี่ย โดนกัดมานะเนี่ย ใช่ไหม หัวแหว่งเลย ไหนดูให้มาดูสิให้พี่ป้านาอาเขาดูความซนของหนูสินี่เว้ย มันเงียบมาทำไมเนี่ย นี่ไงหัวแหว่งหัวแหว่งโดนกัดมา นี่แหละ วิถีชายฉกรรจ์ <laughs> โอเคค่ะ ชาบูหัวแหว่ง เอ้ยชาบูหัวแหว่ง <laughs> หาหญ้ากิน เออ กินหญ้าเข้าลูก เผื่อไม่สบายจะได้หาย ดีๆ กินหญ้าเข้า เออ กินเข้าลูก เมื่อวานก็กินหนูไปตัวหนึ่ง แถมคาบมาโชว์ด้วยค่ะ ร้องแบบว่าเหมือนอย่างกับพญาราชสีห์อะไรเงี้ย เปิดประตูมาสิ โอ้โห หนูอยู่ในปาก ปิดบ้านแทบไม่ทันเลย <laughs> วิถีชายฉกรรจ์ โอเคนะคะ บ๊ายบาย